มันเร่งไม่อยู่ดิ
ร้อนเหรอ
ไม่ร้อนหรอกมัน
แต่ถึงมันสิบ่ความต้นพร้อมติดหญ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องลากเดี๋ยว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 ช่วยเดี๋ยวช่วยแป๊บนึง
ความความ คิดว่าจะได้ ใช้ไหมครับดูแล้วดูจากสภาพแล้ว
ตอนนี้เราลดมาได้หน่อยหนึ่งครับ
<laughs>
หนึ่ง
เอาจนเหนื่อยแล้วครับ
ครับ
ไม่มีแล้วครับจะสามสี่ห้าก็ไม่ไหวแล้วครับตอนนี้ ด็อกเตอร์ก็ด็อกเตอร์ครับตอนนี้ หมดแล้วครับ
เหงื่อ
<laughs> เป็นไงครับด็อกเตอร์เป็นไงครับ
โอ้โหเหงื่อเข้าตา เดี๋ยวเดี๋ยวเหงื่อเข้าตา ไอ้นี่ไม่ได้เหนื่อยเพราะรดน้ำนะครับนี่ เรามาได้ครึ่งทางแล้ว เหนื่อยเพราะสตาร์ทครับ โอ้เอาอีกรอบหนึ่ง
สงสัยจะเป็นเพราะว่าขโมยของเขาใช้หรือเปล่าครับ <laughs> เลยเป็นอย่างนี้
ขอเด้อขอยืมเด้อ อันนี้เรายืมเครื่องเขามาทดลองนะครับ เจ้าของเขาไม่อยู่แต่ว่า
เลยเอามาใช้ก่อนเออ
เจ้าของเขาก็ อยู่ใกล้ๆบ้านเรานี่แหละ
อืม เป็นยังไงครับ ความรู้สึกตอนนี้ สงสัยจะหลับสบายครับคืนนี้ สองคืนเลยครับ
ไปไปบรรยาย
<laughs> ไปบรรยายดีกว่า <laughs> สงสัยจะไม่ใช่ทางของเรา
สงสัยจะไม่ให้ทาง
สงสัยจะไม่ใช่ทางของเรา
เออ มันเป็นอะไรวะเอาใหม่ดิ
เอ อีกทีสิครับ
สวิตช์เลือดอ่ะ เออกดลงไปตัวนึงแล้วก็
นี่มันเป็นอะไรนะตอนนี้เริ่มเจ็บนิ้วแล้วนะครับ
เออ
เพราะว่าที่จับมันเล็ก ข้อเสียของมันคือที่จับมันเล็ก
ผลสุดท้ายก็จะทำการโยนลงน้ำนะครับตอนนี้
ขอพักครับผม
เป็นไงครับ รู้จักสภาพแล้ว
ดูจากสภาพแล้วน่าจะ
ได้แบกกลับใช่ไหมครับ
น่าน่าจะใช้แค่ครั้งเดียวแล้วครับนี่
เอ อ
เรามาทดลองใช้ว่าจะไปซื้อมาใช้ในสวนเพราะว่าน้ำมันแรงนะครับ
อืม
ปรากฏว่าเราก็หาวิธีช่วยพยุงแล้วเอาไม้มา ช่วยพยุงโดยไม่ต้องลง ลาก ปรากฏเกิดอุบัติเหตุเครื่องดับ ดับปุ๊บ ไม่ติดเลย สงสัยไม่ใช่ไม่ได้ใช้ไดเกียวครับ
อ่า
ถ้าใช้ไดเกียวเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย
สตาร์ทติดง่ายอ่ะโอเคครับแก้ว